เครื่องปั๊มน้ำ ก็มีนะ <coughs> ส่วนพวกนี้ก็เหมือนจากโกดังญี่ปุ่นนะครับ <coughs> อ่ะเดินจากริมสุดแล้วกันนะครับเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมผมจะเดินจากริมสุดเลย เนี่ย จริงๆแล้วผมต้องมาเริ่มจากตรงนี้นะ อันนี้คือริมที่เลี้ยวมาจาก ถนนถนนเทพารักษ์ข้างนอกนะครับแล้วก็เข้ามาในนี้ ผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะ ท่านผู้ชมก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะถ่ายคลิปยาวๆนะครับวันนี้เราก็จะไปแวะหาปานัดด้วยนะ อย่างพวกนี้ก็จะเป็นพวก ของสะสมนะ เห็นไหม สวยเลย เครื่องเสียง ญี่ปุ่นก็มีนะ เป็นหม้อเป็นไหต่างๆนะครับ มีสารพัดเลยนะเนี่ยสแตนเลสอลูมิเนียมมีหมดเลยนะ อันนี้คือริมสุดนะครับ <coughs> เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือริมสุดนะครับริมสุดเลย นะครับก็มาเดินได้ในตอนเย็นๆนะครับประมาณ สามสี่โมงนี้ก็น่าจะเริ่มคนเริ่มคึกคักแล้วล่ะ นี่ก็ประมาณสามโมงกว่าๆนะครับ อากาศก็ยังร้อนอยู่นะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินออกไปข้างหลังก่อนนะครับเพื่อให้ได้ท่านผู้ชมได้ชมกันเยอะๆนะ วันนี้ ตลาดนัดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ ผมได้ยินเสียงเปิดเนี่ยน่าจะเป็นร้านของป่านัดนะ อาจจะเป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับฝั่งนี้ ก็มีทั้งเครื่องเสียงรถยนต์ เครื่องเสียง กลางแจ้ง เครื่องเสียงของญี่ปุ่นนะครับ ที่นี่มีขายแทบทุกทุกรายการเลยดีกว่า นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของตลาด คลองถมนะครับ ตลาดมือสอง ตลาดคลองถมนะครับ ตลาดสังกะสีก็มีส่วนของ ที่เป็นตลาดมือตลาดมือสองที่เป็นเสื้อผ้าฝั่งโน้นนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของตลาด แนว มือสองญี่ปุ่นนะ ก็คือเหมือนเป็นมือสองที่ขายแบกกับพื้นแบบนี้ครับ เนี่ย ดูกันยาวๆนะครับ วันนี้ ผมจะพยายามเดินให้ทั่วๆเลยวันนี้นะครับ วันนี้คงไม่มีฝนแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมก็ สามารถมาเดินได้นะครับ ไม่ต้องกลัวฝนแน่นอนนะครับ
ได้เข้าไปที่บ้านเลย โทรมาก่อน ได้
ป่านัดอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้
ป่านัดเพิ่งจะมานะครับ
หมายถึงแก้หมดใช่เวลา แต่ตัวนี้มันจะดีตรงว่าเรามีเกมเกมไม่มีมันแจ็คอย่างเดียวเอง
เนี่ยครับ เครื่องเสียง เครื่องเสียงแนวรถยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นลำโพงรถยนต์ ร้านนี้ผมเคยมารีวิวอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะมาฟังเสียงนะ สวัสดีครับ
ไม่หายหรือไงปุ๊บโทรมามาที่สี่เค
อันนี้สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรแล้วกันนะครับ ขอขอโทษครับ ขอโทษเหยียบ เป็นลำโพงแนว กลางแจ้งแนวรถยนต์นะครับ <laughs> พลังขับอยู่ตรงนี้นะครับ
พอลงสะพานปุ๊บหักเลี้ยวซ้ายก่อนมองขวามือหลัง ที่ที่เมื่อก่อนเขาทำดูลำโพง อ่า ผมอยู่ตรงข้าม ผมเป็นประตูเหล็ก นี่รถก็เติมได้เลยใช่ปะ
ครับผมเดี๋ยวเราก็เดินกันต่อนะครับวันนี้ตลาดนัดสังกะสีเทพารักษ์นะครับในช่วงประมาณ สามสี่ โมงนะครับตลาดมือสอง ของเก่านะครับ วันนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนื่องจากมันเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับก็มีแดดบ้างแต่ว่าก็ไม่ถึงกับร้อนอบอ้าวนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราเดินกันยาวๆนะครับ ผมก็จะพูดบ้างไม่พูดบ้างนะก็ต้องขออภัยด้วย บางทีเดินมากพูดมากก็เหนื่อยนะ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ รีวิวตลาดมือสองนะครับก็ค่อนข้าง <laughs> ผู้จัดทำเองก็ร้อนไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่นี่เลยนะครับคือร้อนมากแหละ นะครับนี่ ส่วนของหนังสือนะครับ ของเก่าต่างๆนะ เนี่ยครับเป็นอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ก็มีบ้างนะแต่ก็ไม่มากนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะนี่ อะไหล่รถ นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของอะไหล่รถ มอเตอร์ไซค์นะครับ หมวกนะครับ เครื่องมือการเกษตรก็มีบ้างนะ นี่โอ้โอ้ ใจ พวกไดต่างๆนะครับมอเตอร์ เนี่ยนะครับพวก เครื่องมือช่างนะครับอันพวกนี้นะฮะ ไปเราเดินไปด้านหลังก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอให้พ่อค้าแม่ค้าจัดร้านให้เต็มที่ก่อนวันนี้ <laughs> มาแอบอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ผ้าใบผ้าใบเขามากองกองไว้นี่นะ
วันนี้ยังมามาเร็วนะวันเนี้ย
เออวันนี้มาไวนะ
ใช่
เออธรรมดายังไม่ถึงเหรอ
ฮะ
ธรรมดายังไม่มาเหรอ
ธรรมดายังไม่มาแสดงว่า อ่า วาสนาตรงกันถึงได้เจอกัน
วันนี้มามาไวนะครับผ้าใบนะครับผ้าใบตรงนี้นะเจอแทบทุกตลาดเลยนะเนี่ยเขาขยันมากเลยไปทุกตลาดเลยเนี่ย โอเคครับ เนี่ยครับก็เดินกัน ท่ามกลางอากาศร้อนนะครับ ร้อนมากถึงร้อนไม่มากก็ต้องเดินนะ ผมก็เก็บบรรยากาศตลาดมือสองมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยว อาอาทิตย์หน้าอาจจะไปที่ตลาดของ คุณาวันกำแพงแสนนะครับในช่วงเย็นๆนะ